เชิญที่นี่เชิญญาติโยมทุกคนครับมาได้ วางผ้าแล้วตั้งจิตอุทิศบุญ
ไปอยู่เก่าว่า จับสองข้างเลยจับคนละข้างทุกอย่างเนี่ย จับเออจับคนละข้าง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องธรรมะวัดป่าหนองไฮด้วยนะครับ
ออกพรรษาแล้วก็ บ่แม่นว่า ให้โยมออกจากวัดเด้ เออ คันออกพรรษาแล้วโยมก็ออกจากวัดพระก็ออกจากวัดหนด บ่ข้างหยังเด้ วัดก็หยังวัดก็คือข้อปฏิบัติเท่านี้ล่ะบ่มีพรรษาออกพรรษาดอกฮอดวันพระ วันพระนั่นเพิ่นเอิ้นว่าวันธรรมัสสวนะ วันแห่งการฟังธรรม เอ่อโน่นอันนี้นะโน่นหนองไห้นี่แต่ก่อนนั่นพ่อใหญ่สวัสดิ์สายป้อง เพิ่นใส่ชื่อว่าสวนป่าธรรมัสสวนะ ป้ายน้อยๆดอกมาที่แรกนะ ก็เป็นหม่องฟังธรรม จังว่าเฮาจัดกิจกรรมอิหยังขึ้นมาก็มีการฟังธรรม คือกันกับงานที่ผ่านมาบางหันนี่ละ งานกฐิน ทั่วๆไปเขาก็สิฉลอง สมโภชนั่นนี่ก็ว่าไป แต่ของเฮานี่คือจัดฟังธรรม เพื่อทำความเข้าใจในการที่จะทำบุญให้มันถูกต้อง ทำบุญบ่ถูกต้องมันเป็นจังได มันก็เป็นไปในทางที่เสียเวลาซื่อๆเสียเวลาในการกระทำนะ ทำมากอยู่แต่ว่าหันบ่ บ่เป็นประโยชน์เท่าที่ควร และมีการทรงไว้ ซึ่ง ข้อวัดข้อปฏิบัตินี่นะ คนสิน้อยคนสิมากจังไดก็ทำอยู่คือเก่า อย่างงานที่ผ่านมาบางหันนี่ละ ก็ได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วน ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะท่านนายอำเภอเพิ่นให้เกียรติมาเยี่ยมมายามมาสองมื้อ มื้อแรกมาบ่แมนมื้อสองเพิ่นเตรียมมาใหม่ แต่ถึงกระนั้นกะมาได้คราวเดียว เนื่องจากมีภารกิจต้องทำหลายอย่าง เอ่อได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เอ่อถึงว่าสิเต็มบ้างบ่เต็มบ้างก็ นี่แหละคือความสามัคคี สามัคคีสามัคคานั่งตะโปสุขโข ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะนำให้เกิดสุข เอ่ออย่างหมู่คณะสงฆ์อย่างสินะ เพิ่นก็มาซอย หลายวัดนะยี่สิบกว่าวัดนะที่มาซอย เอ่อเป็นเนื้อหน้าบุญให้โยม ได้ ให้ทานให้ทักษิณาทาน เอ่อพระสงฆ์เป็นเนื้อหน้าบุญของโลกว่าซั่น หน้าเขาหน้าน้ำเฮานี่ก็พากันเฮ็ด ใส่ไห้ใส่หน้า หน้าอยู่หน้ากินธรรมดาหน้าเขาเนี่ย ก็ต้องมีหน้าหน้าดีๆก็ใส่กระปลูกพันธุ์ดี คันปลูกพันธุ์บ่ดีมันก็เสียที่หน้า มาเนี่ยหน้าบุญก็คือกัน หน้าบุญก็เลือกถ้ำเอา หม่องใดเป็นหน้าดี เอ่อหน้ามันก็มีอยู่หลายหน้าเด้หน้าบุญก็ได้อาลังมองก็ เอ่อเป็นหน้าโคก เอ่อเป็นหน้าโคกก็เป็นหน้าบ่ดีนั่นล่ะก็เลย เลือกเบิ่งเอาเลือกพิจารณาเอา อาบางครั้งบางเทื่อเฮาถูกใจ ถูกใจนั่นมันถูกกิเลสเฮา เฮาก็เลยว่ามันดีซั่นเด้ลางเทื่อมันเป็นจังซั่น ส่วนมากมันก็สิเป็นจังซั่นล่ะถูกใจเฮา เอ่อใจเฮามันเป็นจังไดว่าซั่นมันมักม่วนมักซื่น มักมึนมักเมาก็อ้างนั่นอ้างนี่ดอกกันเพิ่นมักแล้ว อ้างนั่นอ้างนี่เอ่อบ่อ้างศีลอ้างธรรมเด้ เอ่ออ้างไปใส่สุขภาพแน่อ้างไปใส่การปล่อยแน่ แล้วแต่เพิ่นสิอ้างไป เพิ่นมักแนวนั้น สิ่งที่เฮามักก็บ่ใช่ว่ามันสิถูกบุญ สิ่งที่เฮามักก็บ่ใช่ว่ามันสิถูกธรรม สิ่งที่เป็นธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้นั่น คือความจริง ความจริงที่มีอยู่กับทุกคนนั่นล่ะ มีอยู่กับทุกคนเอ่อทุกคนมีความจริงก็ทุกคนมีหยังแน่ ทุกคนมีกายทุกคนมีวาจาทุกคนมีใจนะ สามอย่างนี่ล่ะมันเป็นบ่องก่อเกิด เป็นบ่องก่อเกิดกรรมดีก็อยู่นี้กรรมชั่วก็อยู่นี้ เมื่อกรรมดีอยู่นี้กรรมชั่วอยู่นี้เขาก็เลยมาฝึก ฝึกเจ้าของ หรือเอื่นอีกอย่างหนึ่งว่าบารมี อาตมาภาพไปงาน เอ่อกฐินวัดบ้านโศกเนาะวัด เมตตา ถ้ำสิริเอียงจังศิละชื่อวัดก็เป็นจำยากๆอยู่แต่ว่าเอิ่นว่าวัดป่าบ้านโศกซะ มีหลวงตารูปหนึ่งมันเฮ็ดแนว รัดขาบาทมาให้ เอามาถวายครูบาอาจารย์ก็ไม่ถวายหลวงพ่อใหญ่วัดป่าหนองคำเกิงแล้วก็ถวายอาตมาภาพ ถวายเบิดทุกรูปมันละที่พระที่ไปร่วมงานโดยเฉพาะพระเจ้าอาวาส ถวายแล้วก็ว่าขอบารมีครูบาอาจารย์ อาตมาภาพมาพิจารณาเบิ่งแล้ว มันบ่แม่นขอบารมีครูบาอาจารย์ในการสิเฮ็ดของรัดขาบาทได้สวยงามขนาดนั้นคือคนมีบารมี หนึ่งละต้องใส่ความเพียร ความเพียรเพียเพียรนั้นก็เป็นบารมีตัวหนึ่ง สองก็ใส่ความอดทนก็เป็นบารมีตัวหนึ่งคือกัน เอ่อใส่ความเพียรพยายามใส่ความอดทนใส่สัจจะ โอ้ มีบารมีอยู่ในหันหลายตัว ก็เลยบอกเพิ่นว่าโอ้ยบารมีก็บ่แม่นของครูบาอาจารย์ดอกหลวงตาเอ้ย บารมีก็เป็นของหลวงตานั่นล่ะคันหลวงตาบ่มีบารมีหลวงตาเฮ็ดบ่แล้วดอกเด้อว่าซั่น หนึ่งละหลวงตาบ่มีความเพียรหลวงตาก็เฮ็ดบ่แล้ว หลวงตาบ่มีขันติหลวงตาก็เฮ็ดบ่แล้วอันนี้เฮ็ดแล้วสดสวยงดงามนี่คนมีขันติคนมี ความเพียร คนมีบารมีว่าซั่นเฮาก็ทั้งหลายก็คือกันนั่นแหละ เฮามาสร้างบารมีมันบ่ทันเต็มมันบ่ทันเต็ม มันบ่ทันเต็มก็ต้องสร้างไปเรื่อยๆ ทานเฮาก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะเฮ็ดอยู่เทื่อละเล็กเทื่อละน้อย เอ่อเทื่อเล็กเทื่อน้อยไป ประกอบกันไป เอ่อหลวงพ่อใหญ่วัดป่าน้ำคำเกิงเพิ่นบอก ทานดีกว่าบ่ทานเพิ่นว่าทานดีกว่าบ่ทานบุญนั่น เอ่อดีกว่าบ่ทานทานเล็กทานน้อยหยังก็สร้าง ขอให้ได้เฮ็ดว่าเป็นเรื่องของการเสียสละ แต่บ่ซั่นนะคันจิตใจของผู้ใดมันบ่มีคำว่าเสียสละนั่น มันมีแต่คำว่าเอารัดเอาเปรียบอยู่ในใจ หรือมันมีแต่ความโลภความโกรธความหลงนะคันม่วนหมู่นี่มันเข้ามาแล้วโลกมันก็อยู่ยาก อยู่โลกมันอยู่ยาก อยู่ด้วยความเดือดร้อนอยู่ด้วยความวุ่นวาย เพราะหยังว่าซั่นเพราะมันมากไปด้วยความโลภมันมากไปด้วยความโกรธ มันมากไปด้วยความหลง โลภโกรธหลงนี่เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังเพิ่นเอิ้นว่ากิเลสอย่างหยาบ หยาบหยาบหนึ่งเด้ อยู่กับตัวเฮา แบบละเอียดลงไปกว่านี้ก็มีกิเลสนั่นแต่ว่าตัวหยาบๆมันนี่มันพอมองเห็น กันตัวหยาบๆนี่เฮาปราบมันบ่ได้เฮาก็สิไปเห็นกิเลสตัวที่มันละเอียดลงไปสุดเฮามันคือสิปราบมันได้ เออปราบมันบ่ได้ได้ เออตัวใดที่มันละเอียดลงไปก็นี่นี่มันปราบมันบ่ได้เพราะหยังเพราะตัวหยาบๆเฮายังปราบมันบ่ได้เยอะนี่ สามตัวนี่นะปราบมันเบิ่งเออมันมีหลายอยู่บ่ว่าซั่น ความโลภอยากได้ของผู้อื่นมันมีหลายบ่ มันมีหลายอยู่ว่าซั่นก็ปราบมันลงเบิ่งด้วยการเฮ็ดจังไดมันความโลภก็ ปราบด้วยการแบ่งปันเนี่ยนะ ปราบด้วยความแบ่งปัน เป็นคนเสียสละเป็นคนเสียสละเสียสละเวลา อย่างเฮามีงานเกิดขึ้นจังซี่นะมาซอย มาซอยซอยครัวแน่ ซอยทำความสะอาดแน่สะอาดห้องน้ำแน่ห้องครัวแน่จังซี่ นั่นแหละ มันเริ่มแล้วได้นั่นเริ่มยังว่าซั่นเริ่มสิฆ่าความโลภออกไปแล้วเริ่มเริ่มสิฆ่าความโลภออกไป กิเลสตัวนี้มันก็สิเบาบางไปนำคันเฮามีความเสียสละ มีความเสียสละ มีความ ใส่อกใส่ใจเข้าไป ในการที่เรียกว่าอยากซอยนะอยากซอยเหลือผู้อื่น อยากสงเคราะห์ผู้อื่นอย่างเช่นนะการผู้ใดคิดจะเอานั่นผู้นั้นมันหนักเด้ การผู้ใดคิดจะเอาเนี่ยมันสิมีความรู้สึกว่าหนักแต่ผู้ใดคิดว่าจะให้นั้นมีความว่าเบา ใครคิดที่จะให้ผู้ให้ย่อมเบาผู้เอาย่อมหนักเนี่ยตัวนี้เป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริง เป็นหยังจังผู้เอามันจึงหนัก หนักตัวว่าซั่นล่องล่องมึงเด้อกันผู้ใดเอามันหนักหนักจังใด หนักคือกันกับก้อนหินเนี่ยก้อนหินที่เฮาเก็บใส่ถุงนี่ก็ได้ เก็บใส่ถุงแล้วสิเอาก้อนใหญ่ๆมันเทิ่นใส่หัวยางไปนี่คือผู้เอาเอาเด้นี่คือผู้เอา แต่บานกันคือผู้ปงในบานกันผู้ปงเนี่ยฮู้จักว่ามันหนักก็เลยปงลงว่างลงก็เลยเป็นผู้เบาตัว เนี่ยกิเลสโตตัวแรกโตที่เรียกว่า ความความโลภโลภอยาก เอ่อโลภอยากได้นี่มันต้องแก้โดยการเสียสละหรือให้ทานนี่แหละให้ทานรู้จักให้ทานรู้จักแบ่งเบารู้จักแบ่งปัน เอ่อให้เพื่อประโยชน์ประโยชน์ตัวเองแน่ประโยชน์สังคมแน่ เอ่อแล้วแต่เฮาสิพิจารณาออกว่าเฮาสิให้ในลักษณะใดเรื่องของการให้ทานเนาะ บาดนี้ตัวโกรธเด้บาดนี้ตัวโกรธคือความโกรธเนี่ยความโกรธนี่เอาหยังมาขามันมันยังสิหายไปได้ เอาความเมตตามาใส่เอาเมตตามาใส่ เจริญเมตตาหลายๆความโกรธมันก็ลดลงดอก ลดลงเพราะว่าหยังเพราะมันมีแต่ความปรารถนาดี อันมีแต่ความปรารถนาดีอยากจะให้ผู้อื่นอยู่เป็นสุข คิดจะซอยให้พ้นทุกข์พ่อยินดีเมื่อยามเขาได้ดี หรือบางครั้งบางเทื่อบางที่ มันช่วยเหลือบ่ได้มันก็อยู่อุเบกขา นี่เมตตาเป็นจั่งซั้นเจริญเมตตาโดยหลาย เจริญเมตตาดนๆเมตตากันมันมีมากแล้วความโกรธมันลดลงลดดอกลดลง ใจในใจเฮาผู้เจริญนี่ก็ลดลง ในใจของคู่อริหรือว่าคู่ที่ ทำความ บ่สบายให้เฮานี่ล่ะ มันคล้ายๆกับว่ามันมาด่าเฮา มันสิมาทำลายเฮาสิคันเจริญเมตตาไว้ ใจเฮาก็ดีใจเขาก็ค่อยดีลงไปนำเพราะว่ามันเป็นอย่างมันต่อกันตัวมันต่อกัน เอ่อความโกรธนี่มันก็ต่อความโกรธมา ความดีมันก็ต่อความดีมาเมตตามันก็ต่อความเมตตามาหากัน เอ่อคันสมมติว่าเฮาเจริญเมตตามันสิไปเถาะไปต่อเอาความโกรธมามันก็คงจะบ่แม่น มันก็ต่อเอาความเมตตาปรารถนาดีต่อกันมันก็จะเป็นจังซั่น นี่มันก็เลยดับลงไปความโลภความโกรธเนี่ยโกรธประทุษร้ายเขามันก็บ่มี มีแต่ความเห็นอกมีแต่ความเห็นใจตัวนี่ตัวหนึ่ง อันตัวหลงเนี่ยในบ้านตัวหลงนี่เอาหยังมาใส่มันมันจังสิเศร้าหลงน่ะ เออเอาหยังมาใส่มัน ตามวิชาการมันก็ว่าสร้างวิชาขึ้นมา สร้างวิชาขึ้นมาเพื่อจะ ทำลายอวิชชา ที่มันมีอยู่ในใจของเรานะ ความหลงนะความหลง เอ่อความหลงก็คือหูบ่จริงนั่นล่ะมันหลงนะหูบ่จริง เมื่อมันหูบ่จริงมันก็เลยเป็นอวิชชาอวิชชาถ้ามันหูจริงก็เลยเป็นปัญญาบัดนี้เป็นวิชชาจรณะสัมปันโน วิชชาจรณะสัมปันโนคือหูจริงคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นละ โลภโกรธหลงโลภโกรธหลงนี่มันก็เลยเป็นโตกิเลสนั่นเนาะเป็นตัวกิเลสยังหยาบหยาบ ที่เฮามาทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนานี่ก็เพื่อจะละตัวนี้ล่ะเพื่อจะละตัวนี้ตัวใหญ่ๆหยาบๆสามตัวนี่ล่ะ เอ่อเฮ็ดบุญมานี่ก็หลายครั้งหลายเทื่อหลายที่แล้ว มันละได้บ่เนี่ยเฮ็ดบุญมา หลายครั้งหลายเทื่อหลายที่มันละได้บ่ความโลภนั่น เออมันมีแต่ความแบ่งปันตัวมีแต่ความเสียสละตัวแปลว่าความโลภเฮาลดลงได้นั่นลดลงแล้ว มานี่ความโกรธเดบานนี่ความโกรธนี่บางครั้งบางเทื่อเขาจัดงานนี่นะ จัดงานบุญนี่นะงานบุญนี่บ่ว่าภิกษุบ่ว่า เอ่อ ญาติโยมจัดงานนะบางเทื่อมันแฝงไปด้วยความโกรธเนี่ย ความโกรธหลายเออเบาหยังออกมาสิพิษหูผู้อื่นไปเบิดอารมณ์ เออกันความโกรธมันหลายอยู่นั่นน่ะเฮาบ่ได้กำจัดมันออกไป มันก็สิพอกพูนขึ้นพอกพูนขึ้น แทนที่เฮาทำบุญพากันทำบุญถึงมากไปด้วยความโกรธว่าซั่นนะบ่พ้นไปจากนรกเด้ บ่พ้นไปจากนรกเด้ เออเป็นหยังมันจึงบ่พ้นไปจากนรกเพราะว่าความโกรธมันครอบงำเด้มันครอบงำ แต่มาภาพเคยยกตัวอย่างให้ฟัง ไปงานงานหนึ่งเนี่ยไปงานงานหนึ่งหลายปีมาแล้วไปกับอันทิศในในไหนเส้นในอิสราเอลเนี่ย อืมพาไป บ่บ่กินข้าวได้ตอนตอนไปบ่กินข้าวแลง สิไปกินงานนาพุ่นนะ ไปกินงานหม่องจะไป ไปหอดจอดรถโอ้ยหอมเพิ่นหอมอาหารเออโอ้ยสดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆคือสิดีเพิ่นว่า หลังจากลงรถแล้วส่งหลวงพ่อแล้วเพิ่นก็ไปครัวไปฮอดแล้วแม่ออกก็เถียงกันอยู่ว่าซั่น แม่ออกก็ทะเลาะกันอยู่ครัวหั่น บ่ฮู้ซ่าสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่ อันแขกไปไทมากินจกตากันอยู่ซั่น นั่นจนเศร้าอยากแม่ผู้ผู้ผู้สิไปกินก็จนเศร้าอยากนั่นแหละ มันขาดหยังมันขาดการภาวนาขาดเมตตาขาดเมตตาขาดการเห็นอกเห็นใจกัน อันบ่มีผู้น้อยอันบ่มีผู้ใหญ่เออมันมีแต่คนทอกันทะเลาะกันวิวาทกัน ตีกันเท่านั้นนั่นแหละมันมีความอ่อนน้อมถ่อมตน อันมีผู้ใหญ่อันผู้ใหญ่เว้าแล้วก็เออ เราเป็นผู้ใหญ่แล้วมีประสบการณ์ คืออย่างโยมเฮานี่ล่ะ โยมเฮานี่ก็บ่ลางคนจะบ่ชอบใจแล้วเด้ แม่แดงแม่แดงแม่แดงใหญ่เอิ้นแม่แดงใหญ่เนาะ บางคนสิบ่ชอบใจในการเว้าของเรา ว่าเราเว้านะโอ้ยเราคือจังจัดแจงนั่นจัดแจงนี่เออ แต่ถ้าคนเข้าใจแล้วก็จะว่าคนทำหน้าที่เพิ่นปรารถนาดี เพิ่นอยากให้งานออกมาดีเนี่ยคนเข้าใจนะโอ้ย แม่แล้วอยากให้งานออกมาดีตัวนี่แทนที่สิไปโกรธเล่าไปเกลียดเล่า ไป คิดบ่ดีก็เล่าก็บ่แล้วบาด เออคันมีเล่าอยู่นี่มันไข้ตัว เราคอยเว้านั่นเราคอยเว้านี่คิดให้มันดีนั่นล่ะคิดให้มันดีนี่ มันก็เลยลดลงแต่ตัวการประทุษร้ายเฮามันก็ลดลงไป เออนี่คือ การทำบุญการให้ทานเนาะมันก็จะเป็นจังซี่ล่ะเอาตัวมาวัดนี่มาวัดเบิ่งการเข้าวัดปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดี เอาสามอย่างนี่มามาวัดเบิ่งใจเฮา มันใส่ได้หรือยัง เออก็มันใส่บ่ทันได้นี่โอ้ยต้องเฮ็ดใหม่เด้ต้องเฮ็ดใหม่ต้องฝึกใหม่ฝนใหม่ ฝนมันจนปุ่นละใส่ความเพียรมากๆใส่ความทนอดทนมากๆใส่การพยายามมากๆผู้เดียว มันจะกระจังสิเกิดขึ้นเกิดมีเกิดเป็น จังว่างานทุกงาน อ่าที่เฮาทำมาเนี่ยนะ ทุกงาน อาตมาภาพเฮ็ดศาลาหลังนี่ศาลาหลังนี่เนี่ย วัดเบิ่งแล้วเด้วัดเบิ่งคนแล้วว่าคนจะมานั่งเต็ม เต็มแล้วก็เป็นตามที่คิดไว้อีหลี คนนี่เต็มทุกเที่ยวที่จัดงาน เต็มทุกเที่ยวแล้วก็ล้นแน่เป็นบางครั้ง แต่ว่าโดยรวมก็คือจัดให้มันพอดี เลยมีความรู้สึกว่าโอ้เฮาสร้างศาลาขึ้นมานี่ญาติโยมซอยกันสร้างขึ้นมานี่ มีความ พอดีพอดี สร้างแล้วก็มาอยู่มาอาศัย มาได้ใส่ประโยชน์ว่ามันสร้างโก้สร้างฟรีซื่อๆนะใส่ประโยชน์ให้มันหลายๆเฮาต้องเข้าใจมันเด้อทำบุญไปนำรักษาสุขภาพไปนำภาวนาไปนำ ว่าเฮาสิอยู่ในโลกนี่ดนปานใดมันถามมันแน่ ถามมันอยู่เรื่อยๆถามมันว่าเฮาสิอยู่ในโลกนี่ดนปานใด ฮักกันก็สิอยู่ดนปานใดซังกันก็สิอยู่ดนปานใดนะพอมันเห็นคำตอบขึ้นมาแล้วมันก็สิฮู้จักปล่อยฮู้จักว่าง ฮู้จักเมตตาฮู้จักสงเคราะห์ ฉะนั้นมื้อนี้ก็เลยว่าถือเป็นมื้อสรุปมื้อหนึ่งเนาะสรุปงานให้ฟัง สรุปงานงานที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าลุล่วงไปด้วยดีเด้ ลุล่วงไปด้วยดีโดยเฉพาะมีญาติมีโยมมาซอย ซอยครัว ซอยครัวก็ดี ซอยกันเทศก็มี ซอยค่าอาหารก็มี ซอยแรงงานก็มี ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน ญาติโยมสาธุชนที่เข้ามาร่วมงานบุญที่ผ่านมานี่ก็ ถือว่า ลุล่วงไปด้วยดีก็ขอความสุขสวัสดี ความสุขความเจริญจงบังเกิดมีกับศรัทธาสาธุชนจงทุกท่านทุกคนเทอญ